ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระ และขอเจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่าน
มือลง
ลำดับต่อจากนี้ก็จะได้ กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาปริญญาเตชะปญฺโญด็อกเตอร์ได้ กล่าวสรุปและก็งานพิธีฉลองปริญญาหรือว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฉลองปริญญาดุษฎีบัณฑิต และ ประกาศนียบัตรดีเอ็นและเลื่อนยศสูงขึ้น
ทหารเรือ
ณบ้านเลขที่ หนึ่งสี่แปดหมู่สองตำบลตมหัวอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์ท่าน พระอาจารย์มหาปริญญาในนามของ คุณแม่คำพร้อมครอบครัวปราบชมพูได้กล่าวอนุโมทนาและขอบคุณญาติโยมทุกคนทุกท่านเป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
ก็ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ ญาติโยมสาธุชนชาวบ้านนนแคนนนสนาและก็นนสวน อาตมภาพหรือว่ากับผมมีนามว่าที่พระมหาปริญญาเตชะปญฺโญที่ ท่านพระมหาดรมงคลอภิมงคโลได้ บอกกล่าวไป ก็สำหรับใน ส่วนงานหลายส่วนก็ อาตมภาพก็ในนามของเจ้าภาพโดยการนำของคุณแม่คำประชมพูพร้อมด้วยญาติพี่น้อง ชาวบ้านนนแคนนนสนามแล้วก็นนสวนลูกหลานทุกคนทุกท่านได้มาจัดงาน เรียกว่าพิธีทำบุญตักบาตรบ้านฉลองปริญญาบัตรหรือว่าด็อกเตอร์ที่ชาวบ้านเราได้รู้จักกันโดยทั่วไปแล้วก็ประกาศนียบัตรบัณฑิตประกาศนียบัตรวิชาชีพ พยาบาลและก็ เลื่อนยศทหารเรือสูงขึ้น ของโยมของอาตมาภาพทั้งสองรูปและก็โยมน้องสาวน้องชายรวมแล้วเป็นสี่สี่รูปคน แล้วก็มีชาวบ้านทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่ กำนันเดชสะแก้วกำนัน ประจำตำบลตบหูแล้วก็พ่อผู้ใหญ่บ้านปรีชาศรีหบัณฑิตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองแล้วก็หมู่ มีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเก้า แล้วก็หมู่สิบห้าพร้อมด้วยพ่อผู้ช่วยสบต ณรงค์พร้อมด้วย ทุกฝ่ายเนาะครับที่ได้ เรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันก็ขออาตมาภาพก็วันนี้ก็ มีต่อด้วย <laughs> หลังจากฉลองปริญญาบัตรและก็ประกาศนียบัตร เสร็จก็จะมี งานบุญฉลอง ดอนเจ้าปูหรือว่าปูตา เพื่อว่าเป็นความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง ในพิธีจะลง แต่ว่าลงหน้าหรือว่าทำไร่ไถนา ซึ่งเป็นประเพณีของทางภาคอีสาน ก็จะมีการมาชาวบ้าน ทุกหมู่เหล่าก็จะมาร่วมกันเพื่อที่จะมาเลี้ยง เลี้ยงพ่อปู่ตา เพื่อให้การทำไร่ไถนาได้รับผล เรียกว่าผลผลิตที่ที่ดีหรือว่าเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นแล้วก็ สุดท้ายนี้ธรรมภาพทั้งสองรูป ท่านพระมหามงคล อภิมังคโร ปรัชชมพูด็อกเตอร์ พระมหาปริญญาเตชะปัญโญ ปรัชชมพูด็อกเตอร์ ในนามของลูกในบ้านบ้านในสวนของอภัยใหญ่มีใหญ่ลูกพาลุงเนียน ก็ดีก็ขออำนวยอวยพรให้ ญาติโยมสาธุชน ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทั้งสี่ประการมีอายุวรรณสุขภละปณิพานธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติที่สิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนตลอดกาลและนานเทอญขอเจริญพ
สาธุขอเจริญพร
ร